ผมจะให้ Noob ใส่ของตามที่ผมเลือก มา Noob มา Noob มา
อืมดาบเหรอมีอะไรบ้างอ่ะ
มีหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปันเราขึ้นบอกเสียให้คนที่จอจะใส่ฉันขอเลือกเบอร์สอง
โอเคเบอร์สองใช่ไหมเบอร์สองโอเคอ่าต่อไปอ่ะ
อืมสวมหมวกเหรออะไรดี
หมวกมีอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ย
อืมเอาเอาเอาได้คนกดไลค์ปะ
กดไลค์เหรอถ้ากดไลค์น่าจะเป็นอ่าไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์โอเคกดไลค์จะได้เจ้าสิ่งนี้ครับอืม
โอ้ยโอ้ยงานเขาใกล้ฉันฉันไม่ยอมบอกให้นะ
โอเคแล้วชุดเกราะชุดเกราะล่ะ
อืมหนึ่งสองสามเลขสอง
โอเคเลขสองต่อไปกางเกงหรือได้อะไรอ่ะ
อืมอยากได้อันที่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 หนึ่งอ่ะพอจะเป็นคนที่หนึ่งในใจเธออ่ะ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวโอเคหนึ่งก็ได้โอเครองเท้าดี
รองเท้าขอเบอร์สาม
โอเคเบอร์สามสุดท้ายแล้วคือโล่
โล่ฉันจะจะจะได้อัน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 ที่สอง
โอเคที่สองปุ๊บดูซิว่านายจะเป็นหน้าตายังไงเมื่อใส่ของพวกนี้เข้าไปนะโอ้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเลยดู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 
อืมทำไมหน้าตาฉันดูแบบแปลกๆดูดิฉันฉันได้หมวกอะไรหมวกเอ้ยดำน้ำเสื้อกอดไอ้พลกางเกงลิงไม่รู้รองเท้าโอ้โหแล้วโล่หายไหนฮะโล่โอเคโล่หืมมันจะให้ฉันสู้กับอะไรนะเออจะสู้ยังไงนี่แน่นี่แน่สู้อะไรอ่ะเออโอ้โหนี่บ้าปะเนี่ยเอ้ยแล้วฉันจะไปสู้ยังไงเนี่ยเอาล่ะแต่ฉันแน่เฮ้ย